คลิปนี้เราก็มาอัปเกรด MacBook Air M3 กัน ตัวนี้เป็น MacBook Air M3 นะฮะ ตัว A3113 นี่เม็ดละ1เทราไบต์โอเค เราใช้2เม็ดด้วยกัน ของเดิมจะเป็น เม็ดเล็กกว่านะฮะ นี่เม็ดจะเล็กกว่าของใหม่เม็ดละ1เทราไบต์ ใหม่ก็จะประมาณนี้เลย นี่เรียบร้อยแล้ว ขึ้นมาขนาดนี้ก็ถือว่า ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะสำหรับ MacBook Air M3 ตัว 3113 ตัวนี้ 2 เทราไบต์ ของเดิม 256 ร้อย
อ๋อต้องเป็นแบบแข็งหมดเลยไงเราแผ่นนั้นออก แข็ง ได้ที่เราไปเลย เออแทนนั้นก็ได้
เสร็จแล้ว
ใช่ใช่แต่เอาแผ่นออก
ตัวนี้เราก็ทำการ activate ได้เลย
งานที่ ขยันเลยเดี๋ยวมันเป็นผู้หญิงเนี่ย อันนี้มันต้องเข้าเพราะว่าถ้าอันนี้เข้ามันหมุนอยู่ข้างล่าง
ตัวนี้ไม่ต้องวาง component ใหม่นะฮะ
เนี่ย ที่เหลือ
ถ้าเป็นตัว M3
พอใส่เคสกล้องเข้าไป
แต่ถ้าเป็น M2 เนี่ย บางตัวมีเม็ดเดียวเนี่ยเราต้องวาง component เพิ่มเติมเข้าไปหรืออุปกรณ์พวก CRL
11 กด11 Pro Max แล้วพอใส่จอนะโอ้โหเรียบร้อยเลย ขาว ใส่ปุ๊บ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 นะฮะ เราไปตรงกด
ท่านลูกค้าที่ ต้องการ อัปเกรดในส่วนของฮาร์ดดิสก์นะครับ พื้นที่น้อยนะฮะ ความจุน้อยตอนเราซื้อมาเป็น 256 เราก็สามารถที่จะ เพิ่มได้นะครับ ก็ทำได้ตั้งแต่ M1 M2 M3 M4 เลย สำหรับ MacBook Air MacBook Pro นะครับ ก็สำหรับระยะเวลาก็ประมาณ 1 วันนะฮะขอเวลาไว้จะฝากเก็บข้อมูลมาก่อนด้วยนะครับ เน็กยาวๆเลย
The colors of the sky fade with the setting sun as the stars begin to shine through the clear night.
Welcome Get Start โอเค มา เดี๋ยวเราไปเช็คกันฟึบ About this Mac ตัวนี้เป็น M3 ตัว RAM 8 GB นี่เรียบร้อย2เทราไบต์นะครับ จบเรียบร้อย ท่านใดที่ต้องการอัปเกรดข้อมูล อัปเกรดในส่วนของฮาร์ดดิสก์พื้นที่เก็บข้อมูลดีกว่าพื้นที่เก็บข้อมูลก็สามารถติดต่อ BBmac ได้นะครับ ประมาณนี้ก็ฝากไว้ด้วย2เทราไบต์จุๆกันไปเลย